เคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงมักจะรู้สึกเครียดเสมอ ในวิดีโอนี้ฉันจะสอนวิธีจัดการความเครียดเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นภายในไม่กี่นาที ความเครียดเป็นสิ่งที่ทุกคนประสบ แต่การจัดการกับมันเป็นกุญแจสำคัญ เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และออกยาวๆ เทคนิคนี้ช่วยลดความตึงเครียดในทันที ถัดไปลองทำสมาธิสัก สองถึงสาม นาทีต่อวัน การระงับความคิดช่วยให้คุณรู้สึกสงบ หรือทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ การอ่านหนังสือฟังเพลงหรือออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจและผ่อนคลาย อย่าลืมพักผ่อนอย่างเพียงพอทุกคืน การนอนหลับที่ดีเป็นพื้นฐานของสุขภาพจิต สุดท้ายพูดคุยกับคนใกล้ชิดหรือผู้เชี่ยวชาญ การแบ่งปันความรู้สึกช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว หากคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ความเครียดจะลดลงอย่างแน่นอน กดไลค์และสมัครสมาชิกถ้าคุณชอบสิ่งที่เห็น